บัดนี้ พี่น้องเอ๋ย ทางหลายเส้นตามใจสิเลือกไต่ มักเส้นโค้งงูเงี้ยวกะหากมี โอ้ยทางหลวงกวงต่อกวงสิมาเที่ยวทางขอบ หมกปลาแดกตั้งโจโก สิมาจำแต่ตองสั่นบ่นอศรัทธาเอ้อ โอ้ นอ แก้วต่างแก้วถือค่าคำแสน บ่แม่นแนวทรายผงแห่สะขอมนอแคมน้ำคันบ่โซดาแก้ว คันบ่โซดาแก้วธรรมลงก็ตามโซก หินแห่สิว่าแก้วก็ตามเจ้าสิเลือกเอง ทั้งหลายเพิ่นนอเที่ยวทางแป้นหาขัวนอแปลงไต โอ้ยตัวผะเดอะเดิงเดินต้นห้วยตะลิงสัน พี่น้องเอ้ยปลาดุกปิ้ง เต็มไฟเจ้าบ่อยากสั่งมาดะดังดินกินข้าวละบายเกลือ สั่งมาโตลงห้วยหากินตั้งแต่เต่า สั่งบ่ขึ้นโคกกวงหาสร้างราคาแพง บ่มีไผจำให้เจ้ากินของเบื่อ เจ้าหากเป็นผู้หูสั่งมาเป็นบ้าละอยากกิน เป็นหญิงมีหลายสู่คือกันกับข้าวห่อ บาดเขากินอิ่มแล้วสิเหลือไว้ละแต่ตอง โอ้ยเป็นผู้หญิงนี่เอาผัวโนหาง่าย หาง่าย ได้บ่ดีสิเป็นเคราะห์หายเข็นเขาละห่วมเฮือน โอ้นอ เป็นละหญิงนี้ ครองสาวให้เหลียวเบิ่ง ให้เหลียวเบิ่ง โอ้ย ให้เป็นสาวฮีตบ้าน สาวเขาละใส่ทาง อย่าได้เป็นสาวฮ้าง สาวฮ้างบ่มีศักดิ์ สาวบ่มีราคา เพิ่นสินินทาต้าน ให้เป็นสาวฮีตบ้านกินทาน เว้าม่วนม่วน เว้าม่วนม่วน ม่วนละม่วน ม่วนละม่วน โอ้ย ให้หมู่ญาติพี่น้องเอาเยี่ยงอย่างตาม เป็นละสาวนี้ ให้สัตย์ซื่อ ถือศีล ให้สาวกินสาวทาน อ่านคล่องในเมืองฟ้า ให้เจ้าสาวไปนาทางสวรรค์ชั้นฟ้า ให้เจ้าสาวไปนาเป็นสาวคำ ดอกแม่เฮือน ดอกแม่เฮือน โอ้ โอ้ย โอ้ ศรัทธาเอ่ย